โอ้เมื่อคืนนี้เอริก เทนฮากโอดโอยเลยนะครับรับไม่ได้ครับลูกทีมไม่มีความกระหายนะครับที่แพ้กับนิวคาสเซิลไปต้องบอกเลยว่าเอริก เทนฮากกุนซือใหญ่ของแมนยูตั้งคำถามถึงความกระหายของลูกทีมปีศาจแดงนะครับหลังเมื่อคืนนี้บุกไปโดนนิวคาสเซิลล่อไป สองศูนย์ ครับบอกว่าเป็นผลงานที่รับไม่ได้และกระตุ้นจำไว้เป็นบทเรียนซะด้วยนะไอ้หนูคือแมนยูเองมีโอกาสยิงแค่หกครั้งนะครับและเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวซึ่งเอริก เทนฮากจำใจว่าต้องยอมรับคู่แข่งเป็นทีมที่ดีกว่าในวันนี้ครับมาฟังสิ่งที่เอริก เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่าเออผมเกลียดที่ต้องพูดแบบนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นิวคาสเซิลมาดีกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของความมุ่งมั่น passion และความกระหายพวกเขาต้องการเป็นผู้ชนะมากๆและนั่นจะทำให้พวกเขาชนะ เรามีโอกาสของเราแต่จากนั้นคุณก็ต้องพยายามทำประตูให้ได้ด้วยความมุ่งมั่นในแบบที่พวกเขาทำมันยังไม่ดีพอเราปล่อยให้พวกเขามีโอกาสมากเกินไปคุณต้องกระหายและทุ่มเททุกอย่างในเกมเกมรุกของเราไม่ดีพอผมไม่อยากเจาะจงไปที่ใครเพราะมันคือผลงานของทีมทั้งหมด โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่ารับไม่ได้นะเพราะว่าลูกทีมไม่มีความกระหายในเกมเมื่อคืนนี้จนสุดท้ายครับแมนยูแพ้ให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับปราชัยไปทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับเกมเมื่อคืนนี้ก็จัดไปให้วัยรุ่น